ผมจะมา test เนื้อให้ลูกนี้อยากบ่มไว้จังสองลูกนี้บ่มไว้
บ่มก่อนก็ได้
ไว้รอรับประทาน
อันนี้วันที่สอง ก็คือเด็ดเมื่อวาน <laughs> ดูกินมีความสุข
อร่อย
มาดูเปรียบเทียบสีเนื้อของ
อ่าต้องผ่าครึ่งเลยเนาะ ผ่าครึ่งเลยนะมันไม่ใช่เหม็นเขียวมันเหมือนเหม็นยามะละกอกลิ่นคล้ายๆกลิ่นขี้เต่าอะไรประมาณเนี้ยกลิ่นลักเละอ่ะมันคือเรื่องจริงไหม เออผมก็จริงๆผมก็ไม่กินมะละกออื่นนะครับแต่พอพันธุ์ฮอลแลนด์เข้ามาเออมันมาตีมันมาแก้ปัญหาไอ้เรื่องกลิ่นกลิ่นตรงเนี้ยมันไม่มีกลิ่นเพราะว่าต้อง test ในบางพื้นที่นะบางพื้นที่ต้อง test
มันเป็นที่ดินเนาะ
เป็นที่ดินเป็นที่พื้นที่อากาศด้วยนะครับแต่ของผมถือว่าผ่าน
ครับ โอ
แต่เดี๋ยวก่อนก่อนรับชมท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตาม สามารถกดติดตามเกษตรหรรษาไร่สีทองได้ตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลย และกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของเรานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับครัวคุณต๋อยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครัวคุณสันก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับก็จะเป็นครัวสีทอง ไม่เชิงอีกนะครับมันไม่ใช่นะไม่ใช่ครัวนะ <laughs> ก่อนติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด ติดตามผมก่อนกดยกนิ้วด้วยแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของเรานะครับ คือว่า ขอออกตัวก่อนนะผมทำสวนมะละกอเนาะก็อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับตอนนี้เดือนกันยาแล้วผลผลิตของผมก็ ไม่ทันเดือนนี้ครับผมก็เดือนที่เขาแพงที่สุดตอนนี้โลละสี่สิบกว่าบาทหน้าสวน ถามว่าเสียดายไหม ก็ไม่เท่าไหร่เพราะเราทำใจไว้แล้วเพราะเพราะว่าถ้าเราจะขายให้ได้ช่วงเดือนกันยายนนะครับ มันจะต้องเป็นมะละกอที่ออกลูกออกดอกตอนช่วงประมาณมีนาเมษาซึ่งมันเป็นหน้าร้อนซึ่งปราบเซียนนะครับผมผมก็พยายามทำนั่นแหละแต่ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะครับ มันไม่ประสบผลสำเร็จเรื่องอากาศร้อนและน้ำเราไม่ถึงนะครับ
ภาษาคนทำมะละกอเขาเรียกว่า
ผ่าแล้ง ภาษาคนทำมะละกอเรียกว่าผ่าแล้งอันนี้ถ้าภาษาคนทำมะละกอไม่สำเร็จก็เรียกว่าผ่าแล้งไม่สำเร็จนะครับผม
<laughs>
ทีนี้ ผมก็ ไปไล่แต่งลูกมะละกอในสวนของผมเนาะ แล้วผมก็ไปเจอลูกที่มัน มันก็ไปเจอบ้างนะครับลูกที่มันกำลังแต้มแล้วอะนะแต้มแล้วนะครับก็
อาจจะประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ถึงไหม
ใช่ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นลูกที่เราผ่าแล้งไม่สำเร็จไงครับแล้วก็ลูกเขาจะไม่โตไปกว่านี้แล้วลูกมะละกอนะครับเขา จากวันที่เขาเริ่มเป็นลูกเล็กๆนะเล็กๆเลยนะแบบออกมาจากดอกนะครับก็ใช้เวลาอีกประมาณสามเดือนหรือหนึ่งร้อยยี่สิบวัน สามเดือนนิดๆประมาณนี้ครับ แล้วเขาถึงจะแต้มใช่ไหมครับเขาจะไม่สนนะครับว่าลูกเขาจะโตอะไรแค่ไหนนะครับเมื่อถึงเวลาร้อยกว่าวันของเขาแล้วยังไงเขาก็แต้มไม่ว่าลูกเล็กเท่าไหร่เขาก็แต้มลูกใหญ่แค่ไหนเขาก็แต้มฉะนั้น
เดี๋ยวเรามีลูกเล็กๆให้ดูด้วย
เออเรามีลูกเล็กๆแล้วแต้มก็มีนะ
เดี๋ยวมีให้ดู
มันจะใช้เวลาประมาณนี้นะครับ จากจากที่มันออกลูกเนาะจากที่มันออกลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นลูก เล็กคือจะเริ่มจากที่มันออกลูกออกผลเล็กๆจากดอกเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามเดือนหรือหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่ว่าลูกเขาจะ ใหญ่ขนาดไหนก็ตามนะครับเขาก็จะ เริ่มแต้มละ เริ่มแต้มคำว่าแต้มหมายความว่าลูกเขียวๆนะครับมันก็จะมีเหลืองๆมาสักนิดนึงหนึ่งจุดนะครับปื้นๆอย่างนี้เราเรียกว่าหนึ่งแต้มถ้ามีสองจุดก็คือสองแต้มประมาณนี้ประมาณนี้แค่นี้แหละครับ
เขาจะนิยมเก็บกันประมาณสามแต้ม
สองสองสองเขาจะนิยมเก็บกันประมาณสองแต้มนะครับแล้วก็
สองแต้ม
จริงๆอ่ะ บ่มคืนเดียวถ้าบ่มนะหมายความว่าเราเอาใส่กล่องนะเราใส่กล่องไว้นะครับแล้วก็ปิดฝาคืนเดียวก็น่าจะได้รับประทานแล้วนะครับหรือวันเดียวประมาณนี้นะครับหลังจากที่มันแต้มนะมันก็ แล้วเรามีโอกาสรับประทานได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับนั่นคือเวลาที่เขาใช้ในการขายประมาณนี้ทีนี้นะครับอันนี้เป็นลูกที่แคะแกน ลูกแคะลูกแคะเก็บไว้นะครับลูกแคะพวกนี้ข้างในมันไม่ค่อยมีเม็ดนะมันไม่มีเม็ดหรอกมันเป็นลูกแคะลูกไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่เขาก็อยู่ได้เป็นร้อยกว่าวันนะแล้วเขาก็เออสุกคาต้นเลย
ลูกเล็กๆแบบนี้สุกก็มี
อ่าแบบนี้ก็มีสุกนะ
พริกหยวกเนี่ยก็สุกได้
พริกหยวกนะครับ หนอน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 จิ๋ว
ถ้าไม่เด็ดเขาเขาก็สุกคาต้นได้เหมือนกัน
ใช่อันนี้สุกคาต้นเลยสุกคาต้นเลยเราเราลืมไปดูเขาอ๋อนี่ไม่ได้คานี้อันนี้บ่มไว้ใช่ไหม
บ่มแต่แต่ไม่
อ๋อนี่บ่มลูกแต้มเอามาบ่มไว้
แต่ไม่ได้เก็บเข้าร่ม
ใช่เดี๋ยวเราจะรับประทานกันนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูว่ามะละกอที่ ลูกเล็กแบบเนี้ยตอนเนี้ยผมเก็บมาดูนะครับแล้วผมจะมาบ่มไว้ตอนมันแต้มผมจะมา test รสชาติ test ความสีสวย test อะไรของเขานะครับดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเราจะต้อง ถ้ามันไม่หวานถ้ามันไม่แดงเราต้องทำยังไงต่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันเบื้องต้นมะละกอลูกที่แคะแกนอย่างนี้นะครับข้างในไม่มีเม็ดแล้วก็มันไม่ค่อยหวานด้วยแล้วก็มะละกอที่สุกคาต้นไม่ค่อยหวานนะเพราะว่า
ใช่
มันต้องบ่มอะมะละกอมันต้องบ่ม
ยิ่งหลังฝนตกนี่คือ
อ่ะ
ถ้าฝนตกนี่คือจืดเลย
ฝนตกนี่จืดเลย ทีนี้มาดูน้ำหนักกันก่อน ลูกนี้นะ ลูกนี้นะ
ลองลูกนี้ดูสิ
ลองลูกนี้ดู
ว่า ตอนนี้ประมาณลูกนี้ประมาณเกรดอะไรคะต้องหันตาช่างมาทาง
โอ้ หกเกือบหกขีดเดี๋ยวไอ้ลูกนี้หกขีดหกขีดได้ หกขีดได้ไหม อ่าหกขีดได้นะ
หกใช่หกขีด
ขีดได้พวกนี้นะครับเป็นเกรดประมาณเกรด C หมดนะนี่ <laughs> น้ำหนักมันไม่ถึงนะน้ำหนักมันไม่ถึงแปดขีดอะเข้าใจไหมถ้าแปดขีดได้
อืม
B อยู่นะครับแต่อันนี้มันเป็น C หมดแหละนะครับถึงว่าลูกจะสวยก็ตามนะครับ
อืม
เกรด A นะครับน้ำหนักโลครึ่งเอ้ยโลขึ้นไปนะครับผิวสวยรสชาติหวานดีรูปทรงสวย perfect นะครับหาไม่ได้ในในห้างสรรพสินค้านะ
ไม่รู้ไปอยู่ไหน
<laughs> ไม่มี เกรด B นะครับก็ผิวสวยเหมือนเกรด A เหมือนกันรสชาติดีรสชาติหวานแดงดีนะครับแต่น้ำหนักไม่ถึงโลประมาณนี้อาจจะแปดขีดโลประมาณนี้ครับแต่ตรงนี้มันหกขีดนะก็ลูกเล็กตีไปลูกเล็กไปก็เป็น C ไปแล้วกันนะครับ ผมจะมา test เนื้อให้ลูกนี้อยากบ่มไว้จังสองลูกนี้บ่มไว้
บ่มก่อนก็ได้
ไว้รอรับประทาน
อันนี้วันที่สองก็คือเด็ดเมื่อวาน
ทีนี้หลายคนเวลาเช็คเนื้อเขาก็จะกรีดอย่างนี้เลยเขาเขาเสียดายเขาจะกรีดแบบนี้ อุ้ยมันมันนุ่มแล้วนะเนี่ย เฮ้ยมันรับประทานได้นะท่านผู้ชม
ให้มาดูความแดงกันดีกว่า เดี๋ยวเรามารอดูความแดงของสวนเราว่า
แดงไหม แดงนะครับมันถามว่าแดงมันคืออะไรมันก็สารอาหารเยอะมันคนก็ชื่นชอบกันแหละ
ว้าว ยังไม่ได้มีการทำแบบใส่แดงหวานอะไรใดๆทั้งสิ้น
สีสวยสีสวยสีสวย ไม่มีไม่มีมะละกอฮอลแลนด์ส่วนใหญ่มันจะแดงหวานอยู่แล้วนะครับยกเว้นที่อยู่ในโซนภาคเหนือเชียงใหม่อะไรเงี้ย
บาง บางพื้นที่ยังยังยังไม่หวาน
ใช่เนื้อแน่นนะลูกกระเทยลืมบอกไปว่าลูกนี้คือลูกกระเทยสังเกตเนื้อจะเยอะมากเนื้อจะเยอะมากนะครับเนื้อจะเยอะมาก
เนื้อหนา
เนื้อหนามากนะครับ
ลูกเล็กนิดเดียวหกขีดแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันก็นุ่มแล้วนะแต่มันยังแข็งอยู่ไงมัน มันต้องเหลืองอ่ะมันถึงจะนุ่มทานได้เดี๋ยวผมจะเทส
อ่ะเรา
หวาน อร่อย
<laughs> เราก็กินมีความสุข มาดูเปรียบเทียบสีเนื้อของ
อ่าต้องผ่าครึ่งเลยเนาะ ผ่าครึ่งเลยนะ อันนี้อีกลูกหนึ่งนะที่เราบ่มไว้กี่วันแล้วนะ วันสองวันแล้ว
เด่นมาพร้อมกันแต่ตอนนี้มันอยู่ในแปลงลืมหยิบมา มันก็จะมีการ
นุ่มมาก
บ่มแดดนิดนึง
เอาบ่มแดดเหรอ
<laughs>
เม็ดไม่ค่อยเยอะนะลูกเล็กๆจำไว้นะครับลูกเล็กๆเม็ดไม่เยอะหรอก
อันนี้แดงกว่า
แดงกว่าไหมก็พอๆกัน มันนี่แหละ
โอ้
ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการรู้คือผมต้องการรู้รสชาติ มะละกอฮอลแลนด์นะครับเป็นมะละกอที่เหมาะสำหรับการรับประทานผลสุกที่สุดนะครับ เพราะว่า <coughs> ไอ้เรื่องสารอาหารเรื่องมะละกอเราไม่ต้องห่วงเลยเนาะมันมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งคือมะละกอฮอลแลนด์มันได้เปรียบพวกตระกูลแขกหรือมะละกออื่นตรงที่ เวลาหลายคนไม่ชอบทานมะละกอสุกรู้ไหมไม่ชอบเพราะอะไร ถามถามหน่อยไม่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมกลิ่นของมัน กลิ่นของมันมันจะ มันไม่เชิงเหม็นเขียว มันมันไม่เชิงเหม็นเขียวมันเหมือนเหม็นยามะละกอกลิ่นคล้ายๆกลิ่นขี้เต่าอะไรประมาณเนี้ยกลิ่นลักเละมันคือเรื่องจริงนะ เออผมก็จริงๆผมก็ไม่กินมะละกออื่นนะครับแต่พอพันธุ์ฮอลแลนด์เข้ามาเออมันมาตีมันมาแก้ปัญหาไอ้เรื่องกลิ่นกลิ่นตรงเนี้ยมันไม่มีกลิ่นเลยแล้วมันหวานอร่อยหอมมาก
อื
เจี๊ยบเลยครับ
ม
ชิมอันนี้ไม่ได้โม้อ่ะชิมชิม อันนี้ไม่ได้โม้เลย เฮ้ยโอเค
เออหวานหวาน
โอเคเลย
อร่อยอร่อย
อร่อย
ค่ะอ่าเราจะไม่เก็บหลังฝนตกนะคะ ฝนตกมีผลนะจืด
ฝนตกมีผล มีผลคือผลไม้นะครับเวลาฝนตกนะมันจะรวบรวมน้ำไว้ที่ผลที่อะไรพวกนี้มันจะทำให้น้ำตาลมันก็ถูกเจือจางก็จืดลงพวกลำไยเงี้ยถ้าฝนตกปุ๊บวันรุ่งขึ้นต้องเก็บลำไยนี่เขาเครียดมากมันจะไม่หวาน
จืดเลย
ทีนี้นะครับ อ่ามะละกอหวานที่สุดช่วงไหนก็ประมาณช่วงหน้าหนาวนะครับหวานที่สุดก็คือช่วงมะละกอปีที่จะออกในเดือนตุลาพฤศจิกายนนี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้ของผมเทสของผมอร่อยอร่อยอร่อย
โอเค เบื้องต้นก็ไม่มีอะไรมาก มามากินมะละกอโชว์นั่นเอง
อืม
มาว่าเออ ก็คือ
เมื่อวานเมื่อวานมาที่สวนลืมให้กินมะละกอกันเขาก็คงไม่กินมะละกอกันหรอกเพราะว่าเขาก็ปลูกกันทุกคนนะ อร่อย อร่อยเลย อร่อย แบบโชเล่นะอร่อย เด็กๆผมไม่กินเลยนะมะละกออ่ะมันมันเหม็นเหม็นอะเหม็น
มันมีประโยชน์มากนะ
แต่มะละกอถือว่าเป็นสุดยอดแห่งผลไม้ที่มีประโยชน์แบบแบบสุดๆเลยนะ อ่ามันมีวิตามินซีสูงมากๆไม่น่าเชื่อเนาะวิตามินซีอ่าทำให้เราไม่ค่อยเป็นหวัดนะครับไม่ค่อยป่วยนะครับก็ถือว่ามากพอๆกับมะนาวเลยปะวิตามินซีผมไม่แน่ใจหรืออาจจะมากกว่ามะนาวแต่มันมีสารอาหารอื่นเพิ่มด้วยพวกเบต้าแคโรทีนมีเลยเต็มไปหมดนะครับใช้ในการลดความอ้วนแล้วก็อีกอย่างคนท้องอ่ะ ผมจำได้ตอนที่อ่าน้าผมท้องน้องน้องน้องผมอะนะเขา เขาจะมีคู่มือเล่มชมพูเขานะเขาจะบอกไว้เลยว่าจะต้องกินแล้วเท่าไหร่ ผมจำได้ว่ามันจะมีมะละกอเยอะมากจะต้องกินมะละกอตอนท้องมันจะช่วยสุดๆอีกอย่างนึงมันมันป้องกันโควิดด้วย แต่ตอนนี้ป่วย
มันช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยนะ
อือหือ อร่อย
ผิวพรรณดี โอ้ เยอะอะ โอเคเชียร์จังเลย
อืม ไม่เหม็น ไม่เหม็นที่เตา
โอเคค่ะ อ่ะ สุดท้ายละยก
โอเค
ยกขึ้นมา ยก ยก ยก
แป๊บเดียวจะหมดแล้ว
แดง
นี่แหละ ประมาณนี้ เม็ดมันจะอยู่ในลูกที่สมบูรณ์นะลูกนี้มันแคะไม่ค่อยมีเม็ดหรอกนะครับผม โอเคสุดยอดครับเนื้อหนาเนื้อหนาดีมากดีมากเนื้อแดงแป๊ด ได้รับประทานได้ ประมาณนี้นะครับเราก็เรื่องรสชาติเราผ่านเรื่องสีเราผ่านแล้วต่อไปเราก็แค่บำรุงผลให้มันใหญ่อันนี้คือ ก็ส่วนผมก็จะมีแนวทางอย่างนี้นะมาเอามาเทสเรื่อยๆเรื่องสีได้รสชาติได้ โอเคครับผ่าน แดงหวานแดงแล้วหวานแล้วไม่ต้องห่วงแล้ว
โอเค
จบแล้ว เพราะว่าต้อง test ในบางพื้นที่นะบางพื้นที่ต้อง test
มันเป็นที่ดินเนาะ
เป็นที่ดินเป็นที่พื้นที่อากาศด้วยนะครับแต่ของผมถือว่าผ่าน
ครับ โอเค
โอเคครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ อยากทานมะละกอดีๆก็ต้องรอนะครับรอนะครับ มาที่สวนได้มาทานมะละกอฟรีเลยแต่ห้ามมากลางคืนนะ ถ้ามากลางคืนพกกระสอบมานี่โหโดนตำรวจจับแน่นะผมจะบอกให้ห้ามเด็ดขาดนะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามผมกดสั่นกระดิ่งกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยก็ดีนะครับไม่เคยมีใครทำเลยนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กิน
เฮ้ย จะหมดลูกแล้ว
หมดเลยเนี่ยเหลืออันสุดท้าย กินไปกินมาอร่อยเฮ้ยแล้วมันกินง่ายกินไปกินมานี่ ท้องบวมเลยอ่ะท่านผู้ชมมัน มันมันก็หกขีดมันก็เกือบโลนะแล้วเรากินเข้าไปปุ๊บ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 อยู่ดีเต็มท้องเลยอ่ะอร่อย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 
เนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย กินคนเดียวด้วย
อันอันนี้มันเป็นของไอ้เปลือกฝั่งนี้ไง
อ๋อ
อันนี้มันเป็นพวกเปลือกไอ้อะไรที่เสี้ยวที่เรานั่นมา
หนาเนี่ยมันของเราเนื้อเนื้อหนา
นะ
ว้าว
เออมันได้เนื้อเว้ย เดี๋ยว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 ยังไม่หมดยังไม่หมดแป๊บ ดูวิธีการกินมะละกอของผมนะ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ อันนี้เดี๋ยวนี้ อันนี้คือเสี้ยวหนึ่งเนาะดูวิธีการกินของผมคิดว่าผมจะกินกี่คำ ให้ทาย
ตุยตุยเลย ชื่นใจแช่เย็นไว้น่าจะอร่อย อ่าหมดลูกจ้า
อืม very good
โอเค
อืม ผมบอก ถ้าแช่เย็นไว้นะ มันที่สุดเลยนะ แต่มะละกอปั่นผมไม่แนะนำนะ
สมูทตี้
ไม่ต้องปั่นหรอกกลืนเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนปั่นแล้ว
ให้เด็ก
แช่เย็นแช่เย็นมันจะเฟี้ยวมากเลยเนาะมันน่าจะอร่อยแต่แต่ผมแนะนำนะกินฮอลแลนด์อ่ะ พยายามอย่าไปแบบทำเป็นชิ้นเล็กๆนะท่านผู้ชม เข้าใจไหมบางคนก็จะหั่นเหมือนหั่นแตงโมหั่นเล็กๆใช่ไหมหั่นแบบเป็นเป็นเป็นชิ้นอ่ะ เสียอรรถรส ผ่ายาวแล้วรุดเข้าไปก็มันสุดยอดมาก
ๆโอเค
มันดีกว่าเชื่อผม
ครับไปไป
อย่าลืมนะครับปอกเปลือกก่อนรับประทาน
<laughs>
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ